วนดูก่อนนะครับว่าด้านหลังมีหรือเปล่าเช็คให้ชัวร์ครับ มิดมาร์คครับมาทางด้านซ้ายนี่ก็เป็นตัวหลักของทีมเหมือนกันนะสำหรับมิดมาร์คนะครับ
ครับผม
เกมเมื่อสักครู่นี้มิดมาร์คก็โอ้โหทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ก็ไปติดตามกันได้ครับสำหรับน้องมิดมาร์คนะฮะแล้วก็ทุกๆคนเลยครับ
น้องรับปุ๋ยนี่ stream อยู่ เพจอะไรครับ
เออเดี๋ยวดู Love from My Mom ก่อนนะฮะ
นะฮะฝากหน่อยนะฮะตรงนี้
หลับปุ๋ยก็หลับปุ๋ยเลยครับชื่อตัวละครเลยครับ
อ๋อตามนี้เลยนะ
และตรงนี้ครับทานอสครับเอเดียสโกพี่หมูบ็อกสกินกระโดดขึ้นมาแล้วขึ้น scope มาเป็น เอ เค red dot และซียูโดนน็อกดาวน์ลงไปโดยทานอสแล้วพี่หมูเข้ามาแบบนี้ไม่เห็นว่าหลังแตกแล้วโปจิกินินจากำลังจะเข้าไปช่วยแต่ว่าดูแบบนี้
ในบ้าน หลัง
ยังไงกันเนี่ย แล้วเก่งเอ้า
เอ้ยแล้วหลังเคาะมาอือเก่ง
โอ้โหยูซี่ครับระยะนี้ โอ อาร์ เก้าสิบหก ต้อง regroup กับน้องวิวก่อนหรือเปล่าครับเอาข้างหลังก่อนดีกว่าครับวิว comeback ครับเดินเข้าไปในบ้านก่อนฮะ โอ้โหแล้วมียาอยู่
เมื่อวานนี้ถามน้องเก่งไปเหมือนกันนะบอกว่าสู้ๆวันนี้เขาบอกว่าเมื่อวานเมื่อวานไม่มีหญิงไม่มีแรงยิงนะฮะวันนี้มีหญิงมาแล้วนะฮะและเห็น
<laughs>
kill feed ของน้องเก่งขึ้นมาบ้างเหมือนกันจะโดนหลังจั่วมาแล้วต้องเข้ามาพันยาก่อนเลยแล้วโดนกดมาจากด้านบน
เอ้า โอ้โหพูดถึงไม่ทันไรครับน้องเก่งครับเกือบตายครับแต่ตรงนี้น้องวิว comeback อยู่ทางด้านหน้าครับกำลังจะไปเจอกับ
ราชทินานาม
โอ อาร์ เก้าสิบหก ขึ้นมาชั้นสองก่อนน้องวิวเพจวิว comeback นะครับก็สามารถไปติดตามน้องกันได้ และเลือดต้องพันยาก่อนครับ จะเจอ nade ไล่ขึ้นมาหรือเปล่าครับ โอ อาร์ เก้าสิบหก เข้ามาในบ้านแล้วอยู่ทางด้านนอกครับ เอาละกำ nade มาแล้วทานอสยิงใส่น้องเก่งพิรพงษ์ชาแนลแล้วเก็บ
เฮ้ย
kill ไปเลยเลยครับตรงนี้โอ้โหลำบากเลยครับน้องวิวเหลือเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ภาพตัดมาครับ น้องมิ้งกับมิดมาครับ
แหมตรงนี้ก็ยังไม่มีการปะทะกันนะครับอยู่ห่างกันค่อนข้างไกลเหมือนกันจากเอ็กซเรย์ที่เราเห็นนะครับแล้วก็เป็นหน้าของลำปุ๋ยเนี่ยกลับมา regroup รวมกับเพื่อนได้เป็นที่เรียบร้อยครับพี่โจ
ครับแล้ววิว comeback
แล้วนี่ไงทางด้านธานอสโดนทางด้านของน้องวิว comeback มาแต่เป็นทางด้านของ
โอ้โห
โอ อาร์ เก้าสิบหก ครับไปปิดและจบเลยฮะเยเอกเยียสโกครับจบสิบหกครับ
โอ้โหน้องวิว comeback ยิงได้ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าโดน trade มาแบบนี้ไม่ไหวจริงๆครับเขามีกันสี่ครับเหลือน้องวิวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับเขาเรียกว่าอะไรมุ้งลวดวงกบมุ้งลวด
นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ไม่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 เออถูกแล้วแหละแต่หมายถึงว่าถ้าถ้าย้อนกลับมาเมื่อกี้ได้ได้หนึ่งฮาแล้วเหมือนกัน นึกออกแล้วแต่เลยไม่ทันแล้วล่ะจะบอกปีนเกลียว
<laughs> ไก่กระตายครับ เน็ต เจ อาร์ ครับเพจ เน็ต เจ อาร์ ก็เลยเจอกับปอน พี เอ ดี เอส แล้วก็ พี เอ ดี เอส ก็โอ้โหเรียบร้อยครับขึ้น scope มาสวนใส่ เน็ต เจ อาร์ หายไปเลย เปิดสั่งตรงนี้จะเอาอยู่หรือเปล่าครับยิงไปใส่ปอนแต่ยังไม่มี damage ติดขึ้นมาแบ็คไวไลท์ขึ้น scope คูณสี่แต่ว่ามันติดวงกบอยู่ ยัง scope หาใครไม่เจอครับกิวี่อยู่ในไกลๆครับเปิดสั่งเห็นหรือเปล่าครับ แต่กิวี่สวนใส่แบ็คไวรัสยี่สิบสอง
ครับผม
knock down ลงไปครับแล้วปอนกำลัง cover อยู่ทางด้านซ้ายมือ เปิด
ไม่หยุดไม่รู้จักหยุดจักหย่อนนะฮะสำหรับ squad นี้ก็ทิมมันเลยแล้วกันตรงนี้สำหรับด้านกิวี่แล้วจะงัดและเดินมาสองแล้วเขาก็จะ reset กันเสร็จแต่น่าจะดึงยาไม่ทันตรงนี้จังหวะ
ขึ้นมาแล้วครับ
จะงัดต้องรีบกันแล้วเดินขึ้นมาแล้วเดินขึ้นมาแล้วแล้วสเปรย์แล้วตัวสองเรียบร้อยหมด squad หายไปตรงนี้
โอ้โห พี ดี เอส ครับ น้องปอนคิวเฟิร์นซังไปได้แล้วก็หมดตี้ไปครับสำหรับไก่กระตักนะครับภาพต่อมาครับ
ทำแม่ถ้าดวงไม่ดีอะไรนะ
มีเคาะฮะ
มีเคราะห์ใช่ไหมถ้าดวงไม่ดีมีเคราะห์แนะนำไปหาตาลปัดก่อนนะตอนนี้ ครับผมให้
<laughs> แล้ว
ให้ตาลปัดปัดเป่าเผื่อจะแบบว่าอ่ามีดวงดีขึ้นมาบ้างนะฮะ
ตรงนี้ครับ ทีมตาแดงครับ ซี เอ็กซ์ Triple S ได้ยินเสียงปืนแล้ว เอส โอซิมาใส่
คุณ
Power of Five แล้วเลยครับ
คุณไปตั้งชื่อเปลี่ยนชื่อทีมเขาว่าทีมตาแดงอ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> พี่บอกว่าเปิดโหมดตาแดงอ่ะ
ดูเหมือนโรคระบาดยังไงไม่รู้ระเบิดจะเห็นแล้วทางด้านของนัดจ่าในบ้านเอาละเดเอสโซซิฟบอกว่าได้กลิ่นได้กลิ่นเลือดแล้วขึ้นมา red dot โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
timing จา
อือหือ
snap ยิงเมื่อกี้แล้วมันไม่ได้ทางด้านนัดจ่าโดดออกมาก่อนแล้วก็ไต่กลับเข้ามา regroup ก็ได้เห็นอีกหนึ่งแล้วสลับมาเป็นคูณสามคูณสามเห็นหัวไวๆยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นทางด้านของ
เฮ้ย
grenade ก่อนแล้วกันเอสโซซิฟซัดให้ลูกนี้วีบึ้ม
ตั้ม
ไม่มี damage ฮะ
แล้วตอนนี้เหมือนโดนห้อมล้อมไปแล้วนะครับ ด้วยทีมของ ซี เอ็กซ์ Triple S ครับ Power of Five จะแกะตรงนี้ออกไปได้อย่างไร แล้วขึ้น scope มา ยู เอ็ม พี โอ้โห เหลือ สามสิบ เท่านั้น เกือบน็อกดาวน์นะครับสำหรับ Baby Boss เอนโซซิฟนี่เอาจัดๆเลยครับ แล้วมีมีบุญอยู่ทางด้านบนเซอร์จิโอกำลังจะเข้าไปต้อนรับการมาของ
ทิมเลยไหม
เอโซชแนลครับ ก็คือชื่อในตัวละครก็มีบุญนะครับ และเนตออกมาจังหวะนี้ทามี่จะจัด แล้วมีบุญ มีบุญ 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 ตรงนี้อยู่ไม่อยู่ อยู่ไม่อยู่และยังมีบุญอยู่
มีบุญอยู่ โอ้โห แล้วเอโซซิฟโฉบมาแม่ต้องบอกว่าการศึกษาเขาน่าจะดีมากนะครับพอมาช่วยเขาทำแล้วก็ตายจังหวะนี้เจอมีบุญ red dot โอ้โหระยะประมาณสักสองร้อยถึงสามร้อยเมตรแล้วหายเลยแล้วทิ่มเลยทันทีตรงนี้มาแล้วกลิ่นเลือดมันมาแล้วโดดมาสองจั่วก่อนแล้วนะจ๋าเจ็บจัดเจ็บจัดแล้วมีตัวฉีกขวามาสุดท้ายปิดหมดตี้มาสิบ
เอ้า โอ้ โห โอ้โห
kill ตรงนี้เอากับเขาดิ
ซี เอ็กซ์ Triple S ครับ เอาจัดจัดเลยครับ
แล้วถอดสีค้าตรงนี้ไปน็อกทางด้านของทานอตมาได้แล้วซูเปอร์เกียนซ้ำออกเลยแล้วมีมาแล้วหนึ่ง
อ่าฮะ
kill เหมือนกันนะสำหรับทางด้านของเทเลทับบี้ครับ
ไม่ประมาทครับ ค่อยๆเดินครับ มีเก่งโซ่อยู่ทางด้านบน เพราะบานเกมเมอร์ค่อยๆเดินเลาะริมชายเขาขึ้นมาก่อน น้องทีมและ ไอ สอง ไปเปิดน็อกดาวน์ใส่สมศรีน้องตี เจ็ดสิบหกเกมมิ่ง แล้ว เอส วาย เอ็กซ์
เอส วาย เอ็กซ์ เอส วาย เอ็กซ์ grenade ลูกนี้ grenade ลูกนี้และเรียบร้อยไปนั่งช็อปส่งน็อกดาวน์ไป
โอ้โห ขึ้น scope มาเป็นคูณสี่ครับ
อย่างที่บอกว่ารอรับเลย
ขึ้น scope มาเป็นคูณสี่แล้วน้องทีมลากมาคมๆแบบนี้เรียบร้อยไปหนึ่ง
หนึ่ง
และ confirm kill ไปครับ โอ อาร์ เก้าสิบหก ได้แต้ม
สิบสองคิว
kill ไปอีกครับ แล้วบักปอบครับจากทีมบักผีปอบครับแบ็กเกมเมอร์ไทยบ้านเล่นเกมเจอเพโซนครับ
เรียบ
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับ ปืนลั่นก็โดนเพโซนไปด้วยเช่นเดียวกันครับ และที่นามพรหมยุทธ์ออกอันดับที่เก้าครับ แล้วแบ็กน็อกไปเปิดน็อกดาวน์ใส่พ่อบ้านเกมเมอร์ครับ ได้ kill มาตรงนี้เก่งโซ่ไปยิงเก็บ kill ใส่ดับไลฟ์ครับ โอ้โห สิบเอ็ด kill เข้าไปแล้วครับ
แล้วคิกบอมใหม่ โบจบสิบ เอ้ยจบโทษทีครับจบแปดและตอนนี้คะแนนเท่ากันอีกแล้วครับกลับมาสำหรับเรียลไทม์นะ ซี เอ็กซ์ Triple S กับทางด้านของ Come to Q
ตรงนี้ไอ้สองครับพยายามควัก grenade วัดระยะวัดแรงลมมาจะปาใส่พิงกี้ไลฟ์ครับน้องสีสมอนตรงนี้แต่ว่ายังไม่มี damage ติดมาครับ เดินแล้วเดินแล้วแล้วมีถอดสีค้าขับ buggy สวนขึ้นมาครับ เหมือนจะรับออกครับ
ต้องระวัง
ขออันดับดีกว่า
โดดหลังเข้า
ชุเกนทีวีครับอยู่ทางด้านซ้ายคอย cover ให้เพื่อนอยู่และชนกันเองฮะ เข้ามาในที่บ้านตรงนี้ก่อนนะมีเวลาอีกสามสิบเจ็ดวิก่อนที่วงถัดไปจะเดินเลยครับ
น่าจะรอรับให้เคลียร์ก่อนแล้วค่อยเข้าแล้วมาชิดแล้วดิเอาละฮะตรงนี้จะหยุดความร้อนแรงได้หรือเปล่า
ทีมตาแดงฮะ
กับทางด้านของนีดมันนี่แล้วก็ ซี เอ็กซ์ Triple S ครับแล้วเป็นทางด้านของ
เอ้า
เอ ดี น็อกทางด้านของช็อปลงไปได้ก่อนแต่น่าจะยังชุบได้อยู่
ของทีมครับพยายามที่จะชุบช็อปธีรวัฒน์ครับแต่ช็อปบอกว่าตรงนี้ชุบไม่ได้ก็ต้องขยับตำแหน่งให้เพื่อนชุบในตำแหน่งที่ปลอดภัยต่อไปและตรงนี้เก่งโซ่ยิงสวนใส่น้องวอลิงถอดสีขาน็อกดาวน์ลงไปแล้วทีมครับโอ้โหยิงใส่เข้าไปที่หน้าต่างของพีทยังไม่น็อกครับและเก่งโซ่ครับ confirm kill ถอดสีขาออกไปจากเกมการแข่งขันและตรงนี้ขึ้น scope มาเป็น red dot ครับเหมือนจะรู้ว่าน้องพีทอยู่ที่หน้าต่างและจีนายเดินเสริมขึ้นมาน้องพีท แล้วชุบขึ้นมาได้แล้วครับสำหรับช็อปธีรวัฒน์ตรงนี้ครับ
ต้อง reset อีกนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าต้องระวังหลังด้วยนะตรงนี้แล้วช็อปโดนเน็ตของน้องดี้
เอ้า โอ้โหเพิ่งจะชุบขึ้นมา
knock down ไปอีกหนึ่งและไอโซซิปต้องเติมแล้วไงต่อไปไปไปแตะแตะตัวกันเพื่อดึงกันแต่ทางด้านของนิดมันนี่น่าจะยังไม่ทำนะฮะตรงนี้ แล้วเป็นทางด้านของ
ตำแหน่ง
เอส วาย ครับชิดมาที่บริเวณทางด้านของเดินหน้าจะเปิดน็อกใครได้ก่อนหนึ่งสักคนหรือเปล่าแล้วเหมือนเห็นทางด้านของ
มีเนตมาฮะอือหือ
Plz ครับตรงนี้และ เอส วาย เอ็กซ์ คานหลบมาก่อนบริเวณเนินมี grenade มาสองลูก
อือหือ โอ้โห
โดนไปแล้วต้องกินน้ำจะพันยาจะเอายังไงเอาสักอย่างหนึ่งแล้วโบวี่ได้ทางด้านของมิดมาร์ออกเกมไปมีไฟมาแล้วตรงนี้ด้านหน้ามี option ขึ้นมาช่วยเป็นหน้าของซัมโมกและเนโกชาแนลตรงนี้เออร์เลอร์เองครับตกลงไปแล้วเป็นหน้าของ บี เอ็น ดี ครับ confirm kill ทางด้านของเนโกชาแนลไปได้ฮะ
ได้แต้มคิวมาครับแล้วชอบธีรวัฒน์ลุกขึ้นมาได้แล้วครับตรงนี้ในส่วนของกิววี่เอ้าแล้วโบวี่เก้าสิบเจ็ดโดน
เพโซน
เพโซนเลยครับแล้วตาลปัดชาแนลก็โดนเพโซนเช่นเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมกิวี่กำลังเดินเข้ามาคุมกับปอนอยู่ครับทางด้านขวามีทีมของเทเลทับวีโนหนึ่งอยู่นะครับและโบวี่จบไปเลยครับและเก่งโซ่เขาเปิด เออได้คิวไปเลยครับสำหรับเวนนี่ ซี เอช นะครับเรนเจอร์พาวเวอร์ออกอันดับที่หกครับบูชาอีซ่าขึ้นสกบคูณสามมาเช็คดูก่อนครับและด้านบนมีน้องมาก บี ดี นะครับจากเพจ บี ดี นะครับอยู่ทางด้านบนครับด้านหน้ามีบันนี่แชนแนล
แล้วตอนนี้ฮะ
ไม่ให้เข้าวงอยู่นะฮะ
แล้วมีบุญตัดสินใจทิ่มเข้ามาเหินมันเข้ามาชิดติดเนินเอาละฮะตรงนี้มีไฟมีไฟแล้วเขาเจ็บจัดแล้วมีบุญพยายามจะสแปมเข้ามาแล้วมีเลือดขึ้นมาสุดท้ายเป็นมีบุญน็อกดาวน์ขึ้นไปและเติมเข้ามาสำหรับทาง
เฮ้ย
เอส วาย เอ็กซ์ แล้วต้อง drop ไว้ก่อนมีขวา cross มาลูน่ามูนแล้วกดหัวไว้ให้กดหัวไว้ให้แล้วลูน่ามูนน็อกดาวน์ลงไปมีตัวบนมาแล้วสวนหายเหมือนกันสำหรับทางด้านลองดี้แล้วน็อกดาวน์ไปสองเหลือทางด้านของช็อปคนเดียวช็อปช็อปอยู่ใน
โอ้โห
smoke ช็อปจะจบเลยตรงนี้ถ้าจบตรงนี้บอกเลยว่า come to kill นะครับจะเป็นแชมป์ตรงนี้
ต้องดูครับ
ซีเอ็กซ์ Triple S ดึงยาขึ้นมาก่อนสำหรับทางด้านของช็อปแล้วน็อกอยู่ด้านในตรงนี้เป็นทางด้าน เอส วาย เอ็กซ์ โดนเก็บออกไปก่อนสำหรับทางด้าน G9 ตัดสินใจต้องตีเพราะต้องเข้า play zone เหมือนกันและเดินเข้ามาใน smoke ทางด้านของช็อปเดินเข้ามามีทางด้านของน้องดี้มารออยู่หลังประตูแล้วข้างหลังโดนยิงมาช็อปต้อง drop ลงมาก่อนแล้วใต้เนินดี้บอกว่าเฮ้ยเหมือนได้ได้ยินเสียงใครอยู่ข้างล่างแล้วสแปมกดหัวมาสุดท้ายช็อปโดนปิดครับผมตรงนี้ฮะ
ไม่ไหวจริงๆครับ โอ้โหและนิดมันนี่หยุดความร้อนแรงของ ซี เอ็กซ์ ที พี เอส ไปได้จบอันดับที่ห้าครับและภาพตัดมาที่เทเลทวีโนหนึ่งครับ บูชาและตรงนี้โอ้โหซุปเปอร์เกทีวีโดนยิงใส่รถระเบิดน็อกดาวน์ลงไปครับและตรงนี้สีสมอนกับสมศรีทีมเข้ามาที่บ้านของนิดมันนี่แบ็คด็อกกำเนตขึ้นมาแล้วจีนายก็ไปเปิดน็อกดาวน์ใส่สีสมอนแล้วพีทครับยิงสมศรีล่วงรถไปอีกที่เดียวกันแล้ว confirm kill มาครับสำหรับพีทยิงได้สมศรีมาอีกหนึ่งแต้ม kill แล้วผมน่ะกำลังจะโดนเนตจากแบ็คด็อกกำลูกนี้ไปแล้ววัดแรงลมวัดระยะแล้วปาออกไปโดนหรือไม่โดนเนี่ย ตึ้มโอ้โห
อึมโดนด้วยเหมือนกันแต่ว่ายังไม่น็อกดาวน์แล้วเรียบร้อยสุดท้ายสีสมอโดนปิดไปจากทางด้านของ
เหลือเหลือห้าสิบแล้ว
พี เอ็น ดี เอส ครับแล้วสิบหกคิวก็ไปแล้วดิ
โอ้โหคำทูคิวได้มาสิบหกคิวแล้วตรงนี้น้องปอนกำลังโดนโดนจากด้านหลังครับ
แล้วขวาเปิดขวาเปิดด้านหลังเป็นทางด้านบูชาร์กซัดน็อกดาวน์เฉยฮะ
โอ้โหยังได้มา
แล้วโดนสวนมาบูชาร์กตรงนี้ไม่ไหวเหมือนกันเป็นหน้าคิววี่ปิดงานไปให้
เหลือสามทีมกับอีกเก้าคนครับ
และยังน็อกดาวน์อยู่ไม่ได้คิวด้วยนะฮะน่าจะต้องชุบขึ้นมาได้นะครับตรงนี้สำหรับทางด้านของ พี เอ็น ดี นะฮะ
แล้วน้องมากครับแบ็คด็อกครับ บี ดี จากเพจ บี ดี เหลือสามทีมครับตรงนี้ อยู่ในบ้านตรงนิดมันนี่นี่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบมากๆครับแล้วกำเนตไปปาใส่น้องดี้ไปก่อนครับสำหรับ บี ดี แต่ว่ายังไม่มี damage ติดมาครับคุณผู้ชมแล้วกิวี่พยายามที่จะตีให้แตกครับต้องเปิดน็อกดาวน์ให้ได้ก่อนครับถึงจะตีเข้าไปได้อย่างปลอดภัยนะครับ กิวี่ครับยึกยักอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้เนินครับคุณผู้ชมและมีผมน่ะนะครับคือบันนี่แชนแนลนะครับจากทีมบักผีปอบที่เพื่อเล่นเพื่อเอาตำแหน่งนะครับเอา placement ครับ
แต่คะแนนไม่น่าจะทันครับแซงทางด้านของเทเลทับบี้แล้วนะฮะตรงนี้แล้วมาดูช็อตปิดเกมนะครับตรงนี้
ไม่ทันนะ ปอนครับ
สี่ สี่ หนึ่ง นะครับคุณผู้ชม คำดูคิวสี่นิดมันนี่สี่นะครับแล้วก็เหลือเศษทางด้านของบาปีปอบอยู่อีกหนึ่งคนนี่ครับเป็นกล้องจาก
ภาพตัดมาสามจอฮะสวนมา
สามจอของเรานะครับ
เอาแล้วพีทปาเนต
แล้วมีการเซต grenade มาต้องถอยเลยเหมือนกันนะตรงนี้
มี damage ติดไปเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
โอ้แล้วเว้งเฟ
แล้วแบ็กด็อกโอ้โหแล้วแบ็กด็อกครับน้องมาเกือบจะน็อกดาวน์ลงไปจาก grenade ของน้องพีทและตรงนี้กิวี่ก็เปิดน็อกใส่เออเปิดคิวผมหนักไปเลยครับขอโทษทีโอ้โห
ครับผมแล้วตรงนี้มาชิดเนินมาสำหรับทางกิวี่ครับแล้ววงมันยังอยู่กับพวกเขาทั้งสองคนอยู่ต้องดูครับว่าจะเลือกเล่นกันยังไงครับแต่เหมือนจะกลับมา regroup กันโดยที่ทางด้านของนี้มันนี่ครับส่งทางด้านของ Plz กับทางด้านของน้องดีครับมาด้านขวามือครับเพื่อมา regroup สองคนร่วมกันเล่นกันเป็นคู่นะฮะ
น้องดี้ครับ
เอาละฮะเก่งโซ่อยู่ด้านไกลแล้วมีทางด้านของไฟไปเบรกก่อนครับแล้วตรงนี้น้องดีกลับมาอยู่ในบ้านอีกทีหนึ่งครับ
จะรวบได้ไหมฮะ และทางด้านซ้ายของเขามีเพียงน้องมากแบ็คด็อกเพียงแค่คนเดียวนะครับแต่ว่านี้มันนี่มีถึงสามต่อโอ้โหดูเหมือนจะสั่งถอยครับถอยเข้าไปเล่นในบ้านก่อนครับมีพื้นที่บ้านให้เล่นเนี้ย
เฮ้ยแล้ววงอยู่กับใคร
วงมองไม่เห็นจริงๆครับวงอยู่กับใครครับแต่ว่าทีมที่ลำบากเนี่ยน่าจะเป็นคัมทูคิวที่จะตีเข้าไปนะครับและตรงนี้มีเปิดหน้ามือยิงกันเข้ามากิวี่น้องปอนยังไงครับยังไงเก่งโซ่พยายามที่จะเดินออกทางด้านขวาแล้วแบ็คด็อกสวนออกมาทางด้านซ้ายถือมาเป็น
น่าจะตรงกลาง
ดี บี เอส นะครับ แล้วเปลี่ยนมาเป็น เอ็ม โฟร์ แล้วตรงนี้ปอนก็เปิดน็อกดาวน์ใส่ลูนามูนได้ด้วย grenade แล้วกิวี่พาเดนออกไปทางด้านซ้ายเจอกับดี้ขึ้น scope คูณสามมาแต่ยิงไปยังไม่มี damage ติดมาพีคพยายามที่จะชุบลูนามูนออกมาขึ้นมาก่อนครับเพื่อจะ reset กันขึ้นมาแล้วปอนครับ โอ้สโมกบอกเอาไว้ครับ
สิบวินะตรงนี้ถ้าจะ reset แล้วเดินใส่เข้ามาสำหรับเก่งโซ่มี G9 รออยู่ในบ้านสเตลรออยู่แล้วควักเป็นหน้าของแกรเนตมาแล้วเจ็บจัดเหมือนกันแบ็คด็อกโดนจั่วเข้ามาแล้วตัดมาดูทางหน้าของคิววีกันบ้างคิววีแล้วตัดกลับมา พีเอ็น
เฮ้ย
ดี ดื่นเลือดมาแล้วเก่งโซ่โดนลูดหายมาแล้วไปอีกหนึ่งเป็นหน้าของ
เฮ้ย
Plz ครับตรงนี้เอาจะจัดเลย G9 เดินขึ้นมาแล้วโดนหลังยิงโอ้โหเป็นหน้าของแบ็คด็อกครับตรงนี้แล้วโผล่มาเอาโดนลูกซองแล้วยัดลูกซองต่อสุดท้ายเป็นนีดมันนี่ครับปิดเกมนี้ไปได้เอาเว้ยเฮ้ย
โอ้โห เฮ้ยโอ้โห และเรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวเมื่อกี้เป็นนิดมันนี่หรือคัมทูคิวครับเมื่อกี้เหมือน ดี วี เอส นะ
นิดมันนี่ไม่ใช่เหรอ
ดี วี เอส ของ Black Dog ป่ะ
ไม่รู้นี่ก็มันกราฟิกขึ้นนี้มันนี่เลย
เอาเหรอนิดมันนี่เหรอฮะผมดู
ทางจาวิทครับหลังบ้านฝากบอกหน่อยฮะตรงนี้
<laughs> โอ้โหต้องบอกเลยว่า
ขอดูอีกทีกันกันพลาด
นิดมันนี่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งเนี่ยสวยงามมากๆและคัมทูคิวต้องเดินตีเข้าไปครับแล้วก็เป็นยากการยากลำบากที่จะเดินตีเข้าไปแต่ว่าเปิดน็อกดาวน์ของเอ่อเนตไปได้สวยแล้วนะแล้วก็พยายามที่จะเดินเข้าไปเนี่ยน้องโก G9 ครับเดินสวนกลับมาด้วย เอ็ม จี สาม เป็นนิดมันนี่นะฮะที่เก็บได้ไปในตัวจังหวะสุดท้ายนะครับ
เฉียบ ต้องขอบคุณทางด้านของจาวิทหลังบ้านด้วยนะฮะที่ให้ข้อมูลเรามาตรงนี้อย่างรวดเร็วนะครับเพื่อกันการผิดพลาดนะก็เป็นนิดมันนี่นะครับปิดไก่ในเกมสุดท้ายไปได้เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเสียเอ่อสาวเลียเสียเวลาเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของตารางคะแนนนะครับตอนนี้รอเรื่องความพร้อมกันนิดนึงตอนนี้ตารางคะแนนพร้อมเป็นที่เรียบร้อยจัดไปครับพี่โจครับ
ครับผม <laughs> ครับ มาแล้วครับตารางคะแนนครับสำหรับเกมที่แล้วครับ Come to Kill ครับผมมีมาสามสิบคะแนนครับเป็นอันดับที่หนึ่งครับแล้วก็อันดับที่สองครับนิดมันนี่ครับได้ไก่ไปครับมียี่สิบสี่คะแนนครับอันดับที่สาม ซี เอ็กซ์ Triple S ครับสิบแปดคะแนนครับอันดับที่สี่บักผีปอบ สองจุดศูนย์ มีสิบสองคะแนนครับอันดับที่ห้าเทเลทับบี้โนหนึ่งมีเก้าคะแนนครับอันดับที่หก Let's Go Carry ครับมีหกคะแนนอันดับที่เจ็ด Ranger Power ที เอช มีห้าคะแนนอันดับที่แปด พี เอ็ม วาย มีห้าคะแนนครับเอามาเลยครับ Overall Standing ครับและทีมที่ได้อันดับที่หนึ่งของในรอบ National ครับรอบระดับประเทศก็คือ Come to Kill ครับ มีสามไก่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดคะแนนอันดับที่สอง ซี เอ็กซ์ Triple S ครับไม่มีไก่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบสี่คะแนนอันดับที่สามครับสามไก่ครับ Teletubby No หนึ่งมีหนึ่งร้อยสี่สิบสามคะแนนทั้งสามทีมจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าไปแข่งในรอบ Regional ต่อไปนะครับอันดับที่สี่บักผีปอบครับมีหนึ่งไก่หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนอันดับที่ห้า Power of Five สองไก่มีหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนอันดับที่หกคณะหมูกรอบแปดสิบสามคะแนนอันดับที่เจ็ดนิดมันนี่หนึ่งไก่แปดสิบสองคะแนนอันดับที่แปด Let's Go Carry หกสิบสองคะแนนครับ
แล้วก็ไล่เรียงกันไปแล้วนี่ฮะ
โอ้โห
เอ็ม วี พี ของเรา Most Kill ครับเป็นทางด้านของ เอส โซ ซิป จัดไปทั้งหมด สี่สิบสาม Illuminate ครับผม
กินอะไรดีฮะ
จาก
ที่หนึ่ง
ทีมทางด้านของ ซี เอ็กซ์ Triple S นะครับตรงนี้นี่ก็คือโฉมหน้าของเขานะครับบอกได้เลยว่าเอาจะจัดและดูนะฮะตาแดงก่ำจริงๆด้วยตรงนี้
โอ้